เบิ่งควายแม่คอกแม่หลัก ของพ่อน้อย
แค่นั้นมันว่าจะไว้เป็นขวัญพอ
เอ้ยสูงเท่าไรครับพ่อน้อยแม่นี่ครับ
พวกนี้วะ
เนี่ย
มันถ่องมันเลยยัน
ร้อยร้อยสี่สิบ
สี่สี่สี่เจ็ดสี่แปดเนี่ย
สี่เจ็ดสี่แปดครับ
เขาเจ้ามาวัดเบิ่งเขาเจ้าว่าร้อยสี่แปดแต่ว่าคิดว่ามันเขาก็บวกลบไปนะ
ได้จักปีแล้วครับตัวนี้
นี่เปิดเห็นมาบ่
ไม่ว่ามันที่ห้าปีแล้วบ่
ห้าปีครับควายคอกควายเก่าควายแก่
ลูกมันเพิ่งปล่อยไปไหม
อืม
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบ
จัก จักลูกแล้วครับตัวนี้พ่อ
สี่สิบเท่าไหร่วะ
สองลูกเลยครับ
สองลูก
ประมาณร้อยสามแปด
แม่นี่ ร้อยสามแปด
ไม่ได้ที่ถึง
อ่างใหญ่ๆก้นเปิดเปิดหน้าเขาสวยๆครับ ฟาร์มพอหน่อยผู้ใดอยากมาเบิ่งมาแวะมาชม
อ้อหกเจ็ดเดือนหรอพ่อ
มาจอง
แปดเดือนกว่าแล้ว
แปดเดือนกว่าแล้ว ต้องเบิ่มเนาะ
นี่ครับ มักจะไปชมตัวใด
ได้จักลูกครับ
กกหางโค่นหาง
ทางนี้ที่กันก็ได้
ใหญ่ๆดิกๆหางใหญ่ครับ
อันนี้บ่สูงทำแม่น
ไอ้คนมึงคนช่องครับ